อันอานุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันเกิดของเธอวารี มวลบุพชาติแต่เดินทาง
นั้นเราดำเนินการควบคู่อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งในตำบลนิคมแห่ง
อาชีพหลักก็เป็นเรื่องของการเกษตร เช่น มีพืชเศรษฐกิจก็คือตามเกณฑ์จปฐก็เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่
หาที่เกิดขึ้นในแง่ของการนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะดำเนินการตามของมวลชนของมทบสามสองก็ทางตำรวจและปกครองในการที่จะและก็ทางสถานศึกษาในการที่จำนวนร้อยราย และประกอบกับทางนิคมสร้างตนเองกิ่วลม ก็ได้นำ
การได้แก่การจัดนิทรรศการให้ความรู้ในด้านต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิต สาม การให้บริการเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาแนะนำ เช่น การให้คำปรึกษา
สรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด และโครงการสำคัญต่างๆนะครับ ท้องที่ท้องถิ่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน
น้องตำบลนิคมพัฒนาครับ แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน สามร้อย ผืน โดยศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ ห้าสิบเอ็ด และจำนวน สามสิบ ราย โดยนิคมสร้างตนเองกิ่วลมลำปาง หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดลำปางนั้น จะได้เรียนเชิญประธานนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และทุกภาคส่วนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ โรคทั้งปวงที่เกิดขึ้นจากภัยหนาวนะครับ และเป็นไปตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณนี้ทางจังหวัดลำปางพร้อมกับ โรคทั้งปวง โดยเฉพาะ ภาวะบกพร่องทาง ระบบทางเดินหายใจนะชนโดยเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางหนึ่งร้อยรายเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการมอบเงินสงเคราะห์ของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวนหนึ่งร้อยราย ซึ่ง ราย มอบในเต็นท์เลยนะครับ
โอ้ให้ความรู้เรื่องโอ้ดีมากเอ๊ะปวชเราจะได้งบมา งบในการอบรมอะไรมาไหมนะผ่านทาง
ต้นไม้ ซึ่งอบตนิคมพัฒนาข้างเคียงก็จะ ได้รับการเพาะปลูก ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ผมประธานรองผู้ว่าราชการ
ไม่ใช่เจ้าพระยา เจ้าพระยาที่จะอยู่ภาคกลางนครสวรรค์ของเรานี่ลุ่มน้ำวัง
ยายา มันหวานแล้วจะเป็นลา จะยกน้ำไปกิน